พุทธบริษัท โดยลักษณะ ที่ทันสมัย ก็คือเป็นผู้อยู่ในอำนาจแห่งเหตุผล ไม่ทำอะไรให้เสียไปโดยหลักแห่งเหตุผลต้องถูกต้องตามหลักแห่งเหตุผล รู้จักสิ่งทั้งปวงทั้งโดยเหตุรู้จักสิ่งทั้งปวงทั้งโดยผล พระพุทธเจ้าท่านตรัส ครบ ทั้งโดยเหตุและโดยผล แต่ลูกศิษย์มันโง่เอง มันไม่เอามาใช้ครบถ้วนทั้งโดยเหตุและโดยผล มักจะเอาครึ่งหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ เราจะต้องรู้จักเหตุและผลที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างไร ในกรณีใดต้องไปจัดการที่เหตุ อย่างโง่ไปจัดการที่ผล มันไม่สำเร็จประโยชน์ มันจะกลาย เป็นอย่างที่ว่า คือเอาไม้สั้นไปรันขี้ นึกดูเองเอาไม้สั้นไปรันขี้ หน้าตามันก็จะเลอะเทอะไปด้วยขี้ แล้วก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไรเนี่ยขอคิดดูอย่างนั้น เอาไม้สั้นไปรันขี้นี่เขาพูดว่าสำหรับใครก็ไม่ทราบแต่เป็นพูดมาเป็นหลักเป็นสุภาษิตมาแต่โบราณแล้วว่าอย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้ แต่เดี๋ยวนี้พุทธบริษัท ที่ว่าจะฉลาดกันสักหน่อยมันกลายเป็นเอาไม้สั้นไปรันขี้ เสียเอง คือมันไปดับทุกข์ ที่ตัวทุกข์ มันไม่ดับทุกข์ที่เหตุแห่งทุกข์ คำพูดนี้มันกำกวมมันกำกวม จะโทษจะผู้ฟังนักก็ไม่ได้ มันเป็นคำพูดที่กำกวมอาตมาก็เคยพูดว่าดับทุกข์ที่ตัวทุกข์ แต่มันไม่ได้ดับที่ ตัวทุกข์ซึ่งเป็นภาษาพูดอย่างธรรมดาสามัญเป็นภาษาคนพูด ถ้าเป็นภาษาธรรมะมันจะพูดว่า ดับเหตุแห่งทุกข์ ถ้าไปดับที่ตัวทุกข์มันก็เหมือนเอาไม้สั้นไปรันขี้ ทุกข์มันก็จะกระเด็น สาดเทไปมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ถ้าไปดับที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์มันก็ไม่มีอาการเป็นอย่างนั้นมันสามารถที่จะดับทุกข์ได้ที่เห็นได้ง่ายๆก็เช่นว่าดับไฟนี่ ดับไฟดับที่ตรงไหนดับที่ตัวไฟหรือที่ดับที่ต้นเหตุแห่งไฟ ถ้าดับที่ไฟ จะดับได้อย่างไรดับที่ตัวไฟ ถ้าไม่ดับที่ต้นเหตุแห่งไฟ คือที่ถ่านไฟหรือที่ไม้ฟืนหรือที่ว่าตรงที่มันลุกขึ้นมาตรงไหนก็ดับที่ตรงนั้น แต่ถ้าไปดับที่ตัวไฟหรือเปลวไฟมันไม่มีทางจะดับได้แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันจะลวกด้วย นั่นมันจะเหมือนไม้สั้นไปรันขี้ เพราะเหตุอย่างนี้ อันเมื่อได้ฟังว่าดับทุกข์ดับทุกข์ ก็ต้อง รู้ความจริงว่า มันดับที่เหตุแห่งความทุกข์ ข้อนี้เห็นได้ง่ายๆในพระบาลีอริยสัจทั้งสี่นั่นแหละ เมื่อตรัสว่าทุกข์คือ เกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น แล้วเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา พอถึงทุกขนิโรธดับทุกข์มันไม่ได้ดับที่ตัวทุกข์มันไปดับที่ตัณหา โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคโรโคอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสสโคมุตติอนาลโยไปดับที่ตัณหาไม่ใช่ดับที่ตัวทุกข์ คอยสังเกตด้วยดี แต่เราใช้คำพูดกัน ง่ายๆหรือว่าค่อนข้างแต่ธรรมดาเกินไปว่าดับทุกข์ ไม่พูดว่าดับต้นเหตุ แห่งทุกข์ อาตมาก็เคยพูดดับทุกข์ที่ทุกข์ แต่หมายความว่าดับที่ต้นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเราโค่นต้นไม้นี่เราก็โค่นที่โคนมัน แต่แล้วมันก็ล้มทั้งต้นไม่ได้ไปหมวกโค่นกันทั้งต้นมันทำไม่ได้ แต่ถ้าดับที่โคนโคนของมันมันก็เป็นการโค่นทั้งต้น นั้นการดับที่เหตุแห่งความทุกข์ มันเป็นคำพูดที่ตรงหรือเป็นภาษา ธรรมะมากกว่าที่จะพูดโดยภาษาคน ว่าดับทุกข์ แต่แต่ความดับทุกข์มันก็มีที่ทุกข์ที่ความทุกข์มันปรากฏที่ความทุกข์คือความทุกข์มันดับลงไป แต่การทำการดับนั้นมันไปดับที่ต้นเหตุแห่งทุกข์ ไม่ได้ดับที่ตัวความทุกข์ พูดอย่างนี้มันก็พอจะเห็นได้ว่า มีความจริง แต่ยังไม่จริงถึงที่สุดแล้ว ถ้าจริงถึงที่สุดมันยังพูดอย่างอื่นนะคอยฟังให้ดีว่าการทำไม่ให้ทุกข์เกิด การทำไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นมาได้นั่นคือการดับทุกข์ ในพระธรรมะแท้ๆก็ก็ก็มีความความจริงอย่างนี้จะทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาไม่ได้ คือไม่ให้เกิดตัณหาไม่ให้เกิดอวิชชา แล้วความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาไม่ได้การทำไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นมาได้นั่นแหละคือตัวการดับทุกข์ที่แท้จริง มันลึกลงไปกว่าที่ดับที่เหตุแห่งความทุกข์ เพราะมันไม่ต้องดับเดิมอะไร มันกระทำชนิดที่เป็นการห้ามหรือป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ ความสำเร็จประโยชน์อยู่ตรงที่ว่าไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ เรียงลำดับกันให้ดีๆว่าพูดอย่างธรรมดาสามัญภาษาคนดับทุกข์ มันไม่ถูกก็ พูดให้ถูกอะมันดับที่เหตุแห่งความทุกข์ มันก็ถูกกว่า แต่ถ้าให้ถูกกว่าต้องพูดว่า กระทำไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ ไม่ต้องเสียเวลาไปดับทุกข์ไม่ต้องเสียเวลาเอาไม้สั้นไปรันขี้ ไม่ต้องเสียเวลาไปยุ่งไปยากลำบากกับเผชิญกับความทุกข์ มันทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาไม่ได้ก็แล้วกัน ความมีสติเช่นสติปัฏฐานเป็นต้นสมบูรณ์แล้ว ทุกข์มันเกิดขึ้นมาไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ต้องดับทุกข์หรอก แต่ก็ยังคงเรียกว่าระบบการดับทุกข์อยู่นั่นแหละการดับทุกข์ในพระพุทธศาสนา ที่แสนจะเฉลียวฉลาดนั้นคือการทำให้ทุกข์เกิดขึ้นมาไม่ได้ ไม่ต้องเสียเวลาไปเผชิญหน้า กับความทุกข์ซึ่งมันจะเหมือนกับเอาไม้สั้นไปรันขี้ คำนี้มันสกปรกไม่น่าเอาจะไม่น่าจะเอามาพูดบนธรรมาสน์ แต่แล้วมันก็ช่วยไม่ได้ มันก็จะต้องเอามาพูดเพื่อให้ฟังง่ายๆฟังสะดวกลืมยาก นี่ที่เรียกว่า จัดการที่เหตุของสิ่งที่มีเหตุเหตุของสิ่งที่มีเหตุ ดับไฟ ที่ต้นเหตุของไฟ หรือจะดับอะไรจะตัดอะไรก็ดับที่ต้นเหตุของมัน ถ้าต้นเหตุของมันถูกดับแล้วมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ เรื่องปัญหาทั้งหลายเรื่องการเมืองแสนจะยุ่งยากก็ดี มันไม่ไปดับที่ต้นเหตุมันดับไม่ได้ดังอย่างที่มันเป็นอยู่นี่ การเศรษฐกิจก็ดี การสงครามก็ดี มันไม่ได้ไปตัดที่ต้นเหตุ มันมัวแต่จะกำจัดกันที่ปลายเหตุมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์มันจึงเต็มไปทั้งโลก ไม่สามารถจะดับได้ ภาษาที่ใช้พูด นี่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ เข้าใจผิดถ้ามันไม่ถูกต้องและสมบูรณ์ ดังนั้นในวันนี้จึงมาพูดให้ฟัง ให้ชัดเรียกว่าคำว่าดับทุกข์นั่นนะ มันเข้าใจผิดได้ เพราะที่แท้มันไม่ได้ดับที่ทุกข์ถ้าถ้าดับที่ทุกข์ก็เหมือนกับไม้สั้นไปรันขี้ ดับที่เหตุแห่งทุกข์มันจึงจะสำเร็จได้ หรือถ้าพูดให้ถูกให้ฉลาดกว่านั้นก็คือทำอย่าให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ เป็นอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะสติปัญญาอะไรก็ตามความทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้ไม่อาจจะเกิดขึ้นมาได้ ไม่มีการดับทุกข์ แต่มันไม่มีทุกข์วิเศษยังไง วิเศษที่สุดไม่ยุ่งยากลำบากเหน็ดเหนื่อยอะไร มันก็เป็นการทำให้ ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ ก็ยังดีกว่าที่ว่า ไปต่อสู้กับต้นเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าจะใช้คำว่าที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ก็ต้องทำอย่างที่เรียกว่า ทำไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ นั่นขอให้จำกันไว้ทุกคน มันเป็นคำที่มีความหมายมาก แล้วก็เป็น สิ่งที่มีอยู่กับเราจริงๆ คำนี้สำเร็จประโยชน์ได้ แต่ต่อเมื่อเข้าใจถูกต้อง ดับที่เหตุแห่งความทุกข์หรือว่าทำไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้เลย พูดเพียงเท่านี้มันก็พอแล้วมั้งสำหรับ เทศวันหนึ่งวันหนึ่งมันก็พอแล้วมั้ง เพียงเท่านี้มันก็พอเกินพอซะแล้ว ยุติกลับไปก็ได้แล้ว แต่ว่าจะขออธิบายโดยรายละเอียด ที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่ต่อไปอีกพอสมควร ดับทุกข์หมายถึงอย่าปล่อยให้ทุกข์เกิดขึ้นมา อย่าทำให้ทุกข์เกิดขึ้นมา เรียกว่าดับทุกข์ เราไม่ต้องไป ยุ่งยุ่งกับความทุกข์ให้ยุ่งยากลำบาก แต่เราไม่ทำให้มันทำให้มันไม่มีโอกาสที่จะมาที่มันจะเกิดขึ้นมาได้มีสติปิดกั้นกระแสแห่งความทุกข์ พูดเป็นภาษาลึกๆสักหน่อยก็ว่ารักษาจิตที่เป็นประภัสสรไว้ให้ได้ ให้จิตคงปราศจากกิเลสว่างจากกิเลสอย่างที่เรียกว่าจิตประภัสสร ถ้ารักษาความเป็นประภัสสรแห่งจิตไว้ได้ความทุกข์มันเกิดไม่ได้ เพราะว่ากิเลสมันเกิดไม่ได้ มันคอยย้อนไปนึกถึงเรื่องจิตประภัสสรที่เคยพูดกันอย่างมากมายละเอียดละออมากมายแล้วแต่ คราวไหนก็ไม่ทราบแต่ได้พูดแล้วเรื่องนี้จำได้ ไประลึกกันดีๆว่าจิตเป็นประภัสสรอยู่ตามธรรมชาติ แล้วกิเลสมันก็จรเข้ามาทำให้ มัวหมองเป็นจิต กิเลสเป็นจิตเศร้าหมองเป็น จิตที่มีความทุกข์ถ้าเรารักษาความเป็นประภัสสรไว้ได้ไม่เกิดกิเลสมันก็ไม่มีความทุกข์ ไอ้คำพูด เหล่านี้มันเป็นทำความลำบากให้แก่การ ศึกษา ฝ่ายผู้ผู้เทศก็ดีฝ่ายผู้ฟังก็ดี คำคำที่พูดนั่นมันไม่ชัดเจนหรือมันไม่ถูกต้อง หรือมันไขว้กันอยู่ อย่างที่เรียกว่าดับทุกข์นั้นมันไม่ใช่ดับที่ตัวทุกข์ แต่มันดับที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าฉลาดเหนือเมฆก็คือว่าไม่ทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นไม่ปล่อยให้ความทุกข์เกิดขึ้นไม่เปิดโอกาสให้ความทุกข์เกิดขึ้นนั่นแหละวิเศษ นั่นแหละถูกต้องควรจะจำไว้ให้ดี